สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสวยๆราคาหลักหมื่นสภาพงามๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ เน้นหาใช้งานคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ กับ Honda City Type C นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสอง นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพดีสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทยขับได้สบายใจอะไหล่เยอะดูแลง่ายครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท Honda City หนึ่งจุดห้า Auto โฉม Type C นะครับ ปี สองพันสอง มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพภายในสวยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตเน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้ทั่วไทยนะครับ รถแบบนี้ถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ มาชมได้เช็คได้เลยนะครับ ทดลองขับได้ครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ภายในสวยๆเบาะผ้ากำมะหยี่เดิม ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเช็คเก็บงานเรียบร้อยสีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอน มาชมได้เลยครับ สภาพพร้อมมากๆนะครับ กับราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์ประมาณออด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ รถได้สวยได้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คู่มืออยู่ครบ ชมเช็คทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาเลยครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ครับ รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพเก็บงานดูแลมาให้เรียบร้อย หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจ เป็นรถประหยัดนะครับ เป็นเครื่องพันห้า เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ ปี สองพันสอง ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรโอ้ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เน้นเลยนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ไปจ่ายตลาดก็ได้นะครับ ราคานี้สภาพนี้คุ้มและก็ปลอดภัยนะครับ ขับรถเก๋งไปซื้อของนะครับ ปลอดภัยนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ก็ขยับมาเป็นรถเก๋งก็ได้นะครับ เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้นะครับ น้องๆหนูๆขับไปเรียนขับไปมหาลัยก็สะดวกปลอดภัยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท เน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใช้งานสุดคุ้มแน่นอนนะครับ สีสวยนะครับ คันนี้จะออกสีเทาเข้มๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่สีบอลนะครับ รถได้สวยนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไลน์ได้ ขอรูปขอคลิปได้เลยครับ โทรไปได้เลยครับ ไลน์ไปได้เลยครับ รถเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ราคาที่อื่นอาจจะมีเบากว่านี้นะครับ แต่ไม่ใช่สภาพนี้นะครับ คันนี้ขายสภาพนะครับ ที่เหลือก็พิจารณาตัดสินใจได้เลยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้ฝากด้วย